กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับกัปตันแล้วก็นักเตะสัปดาห์ที่ 3 กันนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ใช้แต้มชิ้นส่วนแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ จะแลกหรือไม่แลกดีนะก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนักเตะกัปตันนะครับ สัปดาห์ที่ 3 นะครับนะแล้วก็สำหรับโบนัสถล่มทลายนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เติม FC Point ครบนะครับย้ำว่าครบนะครับผมนะ 35,000 FC Point ครับตรงนี้ บอกเลยว่าได้รับของรางวัลแบบจุกๆกันเลยทีเดียว แพ็คนี้น่าสนใจมากๆครับแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับนะในส่วนของรางวัลท้ายสุดเนี่ยจะเป็น OVR 111 ครับ อาจจะเป็นนักเตะกัปตันนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นนักเตะกัปตันตรงนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับนะอาจจะเป็นการเลือกนักเตะ1ใน 3 ของนักเตะกัปตันนะครับผมอันนี้ก็ต้อง ลองเติม FC Point แล้วก็ไปรับของรางวัลดูนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติม FC Point นะครับร้านคุกแลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าแต่ไม่แน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับกัปตันนะครับนักเตะสัปดาห์ที่3นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ใช้แต้มชิ้นส่วนเท่าไหร่ในส่วนของหน้าแกลเลอรี่นะครับที่มีนักเตะอัปเดตเข้ามานะครับตัวแรกก็จะเป็นคาร์ลอสดุงกานะครับ OVR 111 ครับใช้แต้มชิ้นส่วนถึง 1,000 ชิ้นส่วนนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะเสริมทีมนะครับ ไม่ต้องการนักเตะสุดยอดกัปตันนะครับตรงนี้มาแลกได้เลยครับคุ้มแน่นอนครับนี่ครับค่าพลังบอกเลยว่าโอ้โหคุ้มจริงๆนะครับ ฝีเท้าที่ให้มาครับ118ครับการยิงอยู่ที่92แล้วก็การส่งบอล111การเลี้ยงบอลอยู่ที่117การตั้งรับ128นะครับแล้วก็สภาพร่างกาย124นะครับเท้าที่ให้มาครับ54ครับค่าพลังงาน5ดาวเต็มครับถ้า skill 4ดาวนะครับคุณสมบัติฟรีคิกทรงพลังครับส่งลูกไกลยิงประตูได้ไกลครับแล้วก็ work rate เป็นกลางสูงค่า skill เป็นรูเล็ตนะครับ 1,000 ชิ้นส่วนเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับดุงก้าเนี่ยจะเน้นไปทางเกมรับเป็นหลักเลยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะแลกเปลี่ยนอัพได้ทั้งการตั้งรับนะครับแล้วก็สภาพร่างกายนะครับผมนะอันนี้ก็แล้วแต่การเลือกใช้กันแล้วกันนะครับผมตัวต่อมานะครับก็จะเป็นราฟาเอลมาเกรตนะครับ800 ชิ้นส่วนนะบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่กำลังหาตำแหน่งเซนเตอร์อยู่นะครับนะราฟาเอลมาเกรตนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับ800 ชิ้นส่วนนะครับ ฝีเท้าที่ให้มานะครับ113นะครับการตั้งรับ136แล้วก็สภาพร่างกาย132นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานครับ4ดาวครึ่งครับถ้า skill 3ดาวคุณสมบัตินะครับเน้น tackle ส่งลูกไกล work rate เป็นกลางสูงถ้า skill เป็น hard stop นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับผมฝีเท้าดีนะครับค่าพลังการตั้งรับก็ดีสภาพร่างกายก็ดีนะครับ800ชิ้นส่วนเนี่ยถือว่าคุ้มจริงๆแล้วก็เป็นตำแหน่ง CM นะครับปาร์คกีซองครับ800ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบนะถ้าไม่ได้เน้น OVR มากมายครับปาร์คจีซองเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับ ฝีเท้าที่ให้มาเนี่ยคือโอ้โหเร็วจัดจ้านมากครับนะแทบจะเร็วสูสีกับกองหน้าเลยนะครับ126ครับการยิงอยู่ที่107ครับการส่งบอลอยู่ที่123การเลี้ยงบอลอยู่ที่128ครับการตั้งรับอยู่ที่105ครับสภาพร่างกายให้มา99ครับแล้วก็เท้า54ค่าพลังงาน5ดาวเต็มครับถ้า skill 3ดาวนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาก็จะเป็นแรงระฮึดลอก2ครับ work rate เป็นสูงสูงถ้า skill เป็น roulette นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าจัดจ้านกันเลยทีเดียวนะครับ อัพอะไรดีนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการรับรู้นะครับแล้วการส่งบอลแล้วก็เป็น สภาพร่างกายนะครับโอ้โห ตัวนี้สามารถยืน RM LM ได้นะครับยืนได้ทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับ อัพอะไรดีผมคิดว่าการรับรู้น่าจะดีที่สุดนะครับนะตัวนี้นะครับผม จอห์นบันนะครับผมนะตัวนี้ก็ OVR 110ครับฝีเท้าที่ให้มา133นี่ก็ถือว่าเร็วมากนะครับผมการยิง114นะครับการส่งบอล109การเลี้ยงบอล129ครับสภาพร่างกาย95นะครับผมค่าพลังงานก็4ดาวครึ่งครับถ้า skill 4ดาวคุณสมบัตินะครับยิงบนโค้งเหนือชั้นครับยิงสก้อย work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับเท้าก็54นะครับถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับผม800ชิ้นส่วนถือว่าใช้ได้นะครับตัวเก่งนะครับ AI ก็ดีนะครับแล้วก็เป็นดิลอเรนโซนะครับตำแหน่ง RB OVR 110ครับตัวนี้ก็ฝีเท้าที่ให้มาถือว่าดีมากครับเกมรับดีเกมบุกดีแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับชื่นชอบก็สามารถมาแลกได้นะครับผม650ชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็น OVR ย่อยๆนะครับตามนี้เลยนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่3นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสริมทีมนะครับ OVR 111นะครับคาร์ลอสดุงก้านะครับกับมาเกตนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ800ชิ้นส่วนกับ 1,000 ชิ้นส่วนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมขออนุญาตมาแลกเลยแล้วก็แล้วกันนะครับลาเฟลมาเกตครับเสริมทีมกันเลยนะครับผม OVR 111 800 ชิ้นส่วนซึ่งจะไม่รอแล้วนะครับนะเหลือแค่1สัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมกัปตันนะครับผมเราจะมาแลกเลยนะครับตัวที่2ของเรานะครับ มาครับ กดไปเลยครับผม บล็อกมาแล้วนะครับ เม็กซิโกนะครับเซนเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะฮีโร่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาเข้าทีมของเรานะครับ เป็นตัวที่2ของเรานะครับ เนี่ยครับต่อจากในส่วนของแกเรตเบลนะครับผมนะเป็นตัวที่2ที่เราเลือกที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของนักเตะสุดยอดกัปตันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาเติม FC Point เปิด ให้กับพี่ๆน้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเตรียม ในส่วนของแต้มชิ้นส่วนนะครับ เพื่อที่จะ เอามาสับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราคิดว่านักเตะที่เราได้มาเนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเติม FC Point มาเปิดให้กับพี่ๆน้องได้รับชมนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแพ็คในร้านค้านะครับ ก็จะมีแพ็คเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ สามารถเติม FC Point มาเปิดได้นะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ สนใจแพ็คไหนนะครับ สามารถทักสอบถามรายละเอียดกับทางแอดมินได้เลยนะครับนะ ลิงก์เพจจะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ร้าน Cookie Land Shop นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเรื่องแพ็คต่างๆนะครับ ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของการแลกชุดนะครับสลับชุดแข่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาแลกได้นะครับ ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ขอเสริมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รอคลิปแนะนำการเก็งกำไรนะครับผมตอนนี้ราคานักเตะกำลังลงนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเก็งกำไรครับ บอกเลยว่ารีบได้ก็รีบนะครับนี่ครับ ซอนนึงมินครับ ถ้าใครจะเก็บแบบระยะยาวนะครับ รอไปขายตอนที่ราคาแพงครับ ตัวนี้เหมาะนะครับซอนฮึงมินกับคาวารัสคีเรียนะครับ แต่ย้ำว่าให้ซื้อในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บได้เลยนะครับ จะ1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวย่อยๆนะที่ผมเคยแนะนำนะครับ สามารถซื้อเก็บได้นะครับผมนะ อย่างซาก้านะครับบูโยซาก้าเนี่ยถือว่าราคาถูกมากนะครับ แล้วก็เป็นบูโยซาก้าร่าง TOTY นะครับ ตัวนี้ก็สามารถซื้อเก็บได้นะครับ แต่ว่ารอซื้อในราคาที่ถูกนะครับ ลาฟินยาก็เหมือนกันนะครับนะ เคยสูงถึงราคา 200 กว่า M นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อเก็บได้นะครับนะ สายเก็งกำไรครับ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับผมนะ รอเก็บรอซื้อกันได้เลยนะครับ จะเก็บในระยะสั้นก็ได้นะครับนะ1-2 วัน 3 วันนะครับ แล้วก็สังเกตราคาให้ดีนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขายได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าได้กำไรนะครับ แต่รอบนี้นะครับผมจะมาทำแบบว่าเก็บในระยะยาวครับผมจะรอขายในราคาที่สูงที่สุดนะเดี๋ยวเรารอมาดูกันนะครับว่าผมจะเลือกเก็บเป็นตัวไหนนะครับผมโอเคก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปแนะนำนักเตะที่เก็งกำไรนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาตีบวกในส่วนของลาฟาเอลมาเกตนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าทีมนะครับผมนะตัวที่2ของเรานะครับ โอ้โห มาสเคก็มีไม่พอซะด้วยนะครับมีแค่8ตัวโอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้จะสามารถขึ้นเม็ดแดงได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมา8ตัวนะครับ8ตัว เม็ดน้ำเงินแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นเม็ดม่วงครับใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับไปครับ โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เม็ดแดงนะครับ เราจะใช้การันตีเลยครับ5ตัวนะครับเพราะว่าเราจะ เอาลงทีมนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเป็นเม็ดแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ OVR 115ครับในส่วนของการอัพ skill ก็อัพเป็นการตั้งรับได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะดูรีวิวนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับนะสำหรับ ลาฟาเอลมาเกตนะครับตำแหน่งเซนเตอร์นะว่าจะดีหรือเปล่านะครับโอเคก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าจะเป็นแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ